มาแล้วโตโน่ออกสื่อครั้งแรกพูดกลางคอนเสิร์ตสุดจี๊ด จากประเด็นที่เพจดังออกมาเล่าเรื่องราวพระเอกแถวหน้าร้องเพลงได้แอบนอกใจแฟนสายแบ๊วก่อนหวยจะไปออกที่นักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินกับแฟนสาวคนสวยนิชาณัฐนิชา ล่าสุดช่วงค่ำวันนี้ สิบสาม เมษายนโตโน่ได้ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนครั้งแรกที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อไปเล่นคอนเสิร์ตงานสงกรานต์ถนนตอกข้าวสุโขทัยโดยโตโน่ได้พูดกลางคอนเสิร์ตด้วยว่าทุกคนขอเสียงคนที่เคยเจอกับความรักที่ดีๆแต่เรามันเลวขอเสียงคนที่เคยทำผิดพลาดในชีวิตหน่อยได้ไหมเพลงนี้ขอมอบให้กับทุกคนนะครับที่เคยทำให้คนที่เรารักเสียใจก่อนจะร้องเพลงเพิ่งรู้หัวใจตัวเองจากนั้นโตโน่ยังได้พูดอีกหลายประโยคอาทิเช่นขอโทษที่ทำให้มีแต่เรื่องเสียๆเด้อขอโทษทุกคนเด้อสำหรับเรื่องที่ไม่ดีทั้งหมดผมก็เป็นคนหนึ่งนี่แหละครับขอให้เจอรักที่ดีงามอย่าทำผิดพลาดเหมือนผมเด้อขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ